คนดูเริ่มเคลิ้มแล้วแฟนฉันแจ๋วมาก
เอาละครับเทพีโครเกอร์ปีนี้ได้แก่ นางสาวเฮเลนชิเวอร์ส
นั่นละแฟนผมละ โอ้ เยี่ยมเลย แจ๋วจริงๆยายีเย้
นี่ทรงผมจะเป็นไง
ต้านพายุจ้ะ
นี่สำคัญที่ทรงผมนะอย่าลืมซะล่ะ ยิ่งถ้าเธอได้เป็นทนายใหญ่นะ ผู้หญิงทำงานนะมักจะคิดถึงแต่สมองแล้วก็ลืมนึกถึงความสวยไป
เพราะงั้นทรงผมสำคัญรู้ละนะ
<laughs>
เฮ้กลับบ้านพร้อมใช่ไหม
เออไม่อะบอกไม่ว่าฉันกลับดึกนะ
อ๋อคืนนี้มิสโครก็จะแช่เหล้าหรือไงฮะ
อ๋อ เอซ่าพูดคำคมเป็นด้วยเหรอ
น้อยหน่อยอย่ะ
เอ้จูลี่เจ้าบ้านเลี้ยงกงหนึ่งอะ
อ๋อ ขอบใจนะแต่ว่าฉันขยงพวกตัวเมือกพวกนี้ขอโทษที
ฉันขอควงสักครั้งได้มาก่อนที่เธอจะไปอะแบบสั่งลาไงฮะ
อ๋อเออ คือจะว่าอย่าดีกว่านะแม็กซ์คือว่า
เราเป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้วนะจูลี่เธอจะไปโดยไม่ลาได้ยังไงกันเล่าจริงมาเออ
อืมใช่
อืมดื่มฉลอง แด่พวกเรา
อืม
หืม
แด่ซัมเมอร์สุดท้ายของชีวิตละอ่อนความเป็นวัยรุ่นเฉาๆน่ะ
มีคนเมาแล้วสิ
ไอ้ขี้หลีไปให้ไกลๆเลยไปไป
เดี๋ยวนี้
เอาเฮ้ย
พูดกันดีๆสิ
มาชนกันได้ไงวะ
ปากเสียแก
เฮ้ยเฮ้ยใจเย็นนะ
เดี๋ยวนี้หยุดนะ
อะไรวะเอาเหรอ
อย่า
เราก็เป็นแค่เพื่อนกันนะ
เฮ้ย เฮ้ย
อย่าขวางนะ
อย่ามีเรื่องนะอืม
เออ
หลีกไปสิ
มันน่าเบื่อจัง
ไม่ไร ฉันก็แค่ take care แฟนนายตามสัญญา
ขอบใจไอ้เพื่อนยาก แล้วกลับเถอะ
อ๋อใช่เฮ้นี่ ขับรถไปหาดาวสันเล่นกันดีกว่านะนะ
อืมเอาสิ
ไปนะ
หนุ่มสาวกำลังนัวเนียกันใช่ไหม พอดีได้ยินข่าวว่าฆาตกรโรคจิตหลุดออกมาจากโรงพยาบาลบ้า มือเข้าไปตะขอยาวเท่านี้นะ
เฮ้ยไอ้เกลอ นายเล่าผิดแล้วเร
เฉยตาหน้าไปดิ ทีนี้ผู้หญิงก็เริ่มกลัวขึ้นมา เธออยากจะกลับบ้านส่วนผู้ชายน่ะเครื่องร้อนแล้วโยะก็เลยซิ่ง
มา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 เรื่องไม่ใช่แบบนั้น ผู้ชายไปหาคนช่วยส่วนผู้หญิงรออยู่ในรถได้ยินเสียงแกรกแกรกที่หลังคาน่ะ
ไม่ใช่เสียงแกรกๆนะมันเป็นเสียงหยดติ๋งติ๋ง
เฮ้ยแกรกแกรกเพราะศพผู้ชายน่ะถูกแขวนบนกิ่งไม้แล้วขาเข้าไปโดนหลังคารถ
ไม่ไม่เขาโดนตัดหัวเลือดไหลย้อยใส่หลังคาเสียงก็เลยดังติ๋งติ๋งติ๋ง
เปล่าไม่ได้ถูกตัดหัวหรอก เขาโดนตะขอกระซวกอะ หืม ได้ยินมาอย่างนั้น
พวกเธอเล่าผิดหมดเลย พวกเข้าไปที่บ้านผู้หญิงนะพบตะขอเปื้อนเลือดของคนบ้าที่ประตูรถน่ะ นั่นละเรื่องเล่าดั้งเดิม เรื่องจริงเป็นอย่างนั้น
เฮ้ยเรเรื่องจริงที่ไหนกันวะเรื่องผีหลอกเด็กทั้งนั้นเลย
ไม่ได้หลอก เป็นเรื่องจริง
ฉันว่าไม่จริงเร
สาบานได้นะ
โธ่ขอร้องเลยนะมันเป็นเรื่องแต่งขึ้นเพื่อหลอกไม่ให้สาวๆชิงสุกก่อนห่ามต่างหากเล่า
แหมจริงๆแล้วที่รัก ฉันสยองไอคิวของเธอ มันเป็นนิทานชาวบ้าน เรื่องเล่าต่อกันมา และมันมักจะมาจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆ
ว้าว <laughs> ทีนี้นะ พอถึงตอนนั้น